นะครับ อ่ะนี่นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่นะครับ เขาจะมียางยางยืดออกมาเหมือนใยบัวนะครับท่านผู้ชมนะครับอ่านี่ นะครับ ส่วนสีเขา ปกติเขาจะสีขาวนะครับท่านผู้ชมอ่านี้ อันนี้คือหัวเขาฝ่อแล้วนะครับนี่นะครับฝ่อนิ่มนิ่มแล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่า อ่าเขาจะงอกหรือเปล่านะครับก็คือหัวเขากำลังจะฝ่อนะครับท่านผู้ชมนะครับ หลังจากนั้นก็ชิมนะครับ อ่าสวัสดีนะครับท่านผู้ชม อ่าวันนี้ลุงยาจะมาแยก แยกอ่าแยกต้นหมาว่านหมาห่อนะครับท่านผู้ชม <laughs> เกือบเดือนแล้วครับยังไม่ได้ทำคลิปแยกเลยนะครับว่าน อ่าว่านม้าห่อนะครับก็เป็นว่าน ที่ช่วยช่วยในเรื่องของพละกำลังนะครับก็คือ อ่าในในสมัยโบราณชนชนเผ่า ชนเผ่า อ่าถ้าลุงยาเล่าคลาดเคลื่อนก็ขออภัยนะครับก็ อ่าท่านท่านบอกว่า ชนเผ่า ตามตามเขาต่างๆนะครับเขาก็จะใช้ว่านนี้ในการเดินเดินขึ้นเขาลงเขานะครับก็คือ ขวานบางๆนะครับเอาไว้ที่ ข้อเท้าหรือ อมไว้อมไว้ใต้ลิ้นนะครับแล้วก็เดินนะครับยิ่งเหงื่อออกก็จะยิ่งไม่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 เหน็ดเหนื่อยเลยนะครับหรือ ท่านต้มเลยนะครับต้นต้มใส่กระติกน้ำพกพาแล้วก็ จิบกินไปตลอดทางเวลาหิวน้ำนะครับก็คือ เดินขึ้นเขาลงเขาได้ทั้งวันไม่ไม่เหน็ดเหนื่อยนะครับ ที่ชื่อว่าว่านม้าห่อลุงยาก็ไม่ทราบรายละเอียดนะครับทำไมจึงตั้งชื่อว่าว่านม้าห่อนะครับ อาจจะเป็น คือคือไม่ไม่ทราบรายละเอียดที่แน่นอนนะครับสำหรับชื่อของว่าน <laughs> แต่ท่านเรียกว่าว่านม้าห่อนะครับ ใบใบเขาจะแหลมเรียวเหมือนหอกเหมือนหอกดาบนะครับท่านผู้ชมนะครับเห็นใบไหมครับลักษณะใบ นะครับ หน้าใบเขาจะแหลมเรียวไม่ไม่ฟางนะครับแต่ว่าจะแหลมเรียวแล้วก็ยาวนะครับสำหรับว่านม้าห่อ นะครับ ลุงยาไม่ได้เอาว่านปลาไหลใหญ่มาให้ดูถ้าว่านปลาไหลใหญ่ใบเขาจะใบเขาจะใหญ่ นะครับสังเกตนะครับสังเกตง่ายๆว่านม้าห่อใบ ใบจะเขียว เขียวทั้งใบเลยนะครับแล้วก็ใบจะยาว ใบจะยาวนะครับคลิปเก่าๆที่ลุงยาเปรียบเทียบว่านปลาไหลใหญ่กับว่านม้าห่อมีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ใบเขาจะยาวแล้วก็ เหมือนหอกเหมือนดาบนะครับใต้ใบไม่มีขนนุ่มมือนะครับท่านผู้ชม สำหรับหัวว่านหัวว่านจะเหมือนว่านปลาไหลใหญ่นะครับก็คือเวลาเราหักก็จะมี ยางก็คือใย เหมือนใยบัวเหมือนเวลาเรา ไปดึงสายบัวแล้วเวลาหักก็จะมียางคล้ายๆกันนะครับสำหรับ หัวว่านม้าห่อนะครับ หัวว่านม้าห่อจะรสชาติจะ ขมเผ็ดนะครับขมเผ็ดนะครับ อ่าต้น ความสูงของต้นก็อยู่ประมาณอ่า แปดสิบเซนถึงหนึ่งเมตรนะครับว่านอ่าว่านมาห่อเดี๋ยวลุงยาจะแยกนะครับ ต้นใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม อ่าลุงยาจะแยก อ่าให้ดูหนึ่งต้นอ่าในนี้มีหัวด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวจะหักหัวให้ชมนะครับ ตั้งสูงนิดนึง เห็นไหมครับท่านผู้ชม ต้นเขาสูงใหญ่มากนะครับ อ่าเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ กล้องกล้องเอียงนิดนึง ลุงยายกยกกล้องนิดนึงนะครับท่านผู้ชม อ่ะเอาละ นะครับ อ่าปัจจุบันก็น่าจะหายากอยู่นะครับท่านผู้ชมว่านมาห่อลุงยาจะแยกใส่กระถางและประมาณ อ่าเดือนนี้เดือนสิงหาที่ทำคลิปวันนี้ก็วันที่ จำไม่ผิดน่าจะเป็นวันที่สามนะครับท่านผู้ชม ลุงยาจะแยกใส่กระถางประมาณวันที่ยี่สิบว่านทุกว่านก็จะปลูกลงดินหมดเลยนะครับท่านผู้ชม <laughs> คือ อ่าทีแรกว่าจะไปวางขายนะครับทีนี้ เออ อ่ามีมีงานหลายอย่างคือบัวไหนจะล้างล้างบัว <laughs> งานเยอะนะครับก็คือแม่เช้า อ่าเช้าแม่ตื่นตื่นสายด้วยก็เลยไม่ได้ออก ออกไปขายตามตลาดนัดต่างๆไม่ได้ออกว่านออกไปขายนะครับ เอ่อก็เอ่อ นี่ก็เข้าพรรษาแล้วนะครับก็คือเป็นช่วงที่ว่าจะต้องปลูกว่านแล้วนะครับก็คือว่านจะต้องลงดินแล้วนะครับเข้าพรรษา ประมาณวันที่ยี่สิบลุงยาก็จะปลูกลงดินหมดเลยนะครับสำหรับว่านต่างๆท่านผู้ชมที่ยัง รับว่านอยู่ก็ทักเข้ามานะครับที่ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ เก้า ห้า สาม หนึ่ง แปดนะครับโดยเฉพาะว่านมาห่อ นะครับว่านมาห่อ เอ่อคนเฒ่าคนแก่ที่ที่รู้เกี่ยวกับสรรพคุณยาในการใช้ได้ประโยชน์ หลายๆอย่าง ท่านก็จะทราบดีนะครับลุงยาพอทราบเป็นคร่าวๆนะครับว่าเป็นว่านในด้าน ไม่เหน็ดเหนื่อยนะครับ ต้มทานต้มทานจิบหรือว่าฝานชิ้นบางๆเอาไว้ใต้ลิ้นหรือทาทาที่ข้อเท้านะครับเพื่อแม่ เวลาเดินเดินขึ้นเขาลงเขาก็จะรู้สึกไม่เหน็ดเหนื่อยนะครับคล้ายๆเป็นว่านตัว ยืดเส้นเอ็นนะครับไม่ให้เส้นเอ็นตึงนั่นเองนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาขึ้นมาหนึ่งต้นแล้วก็หนึ่งหัวนะครับให้ให้ชมนะครับ ก็คือรอบนี้จะหัก อ่าแยกแยกต้นอ่อนแล้วก็หัวก็จะเพาะอีกรอบหนึ่งประมาณวันที่ยี่สิบก็จะเอาลงปลูกทั้งหัวเลยนะครับ เราพลิก พลิกขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม รากเขายาวมากเลยนะครับ เอาละ อาจจะให้ดูสองต้นก่อนนะครับท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวเวลาจะยืดยาวนะครับเอาแค่สองต้นพอนะครับอันนี้เดี๋ยว จบคลิปแล้วก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม อ่ะครับ เดี๋ยวนะ เอาวางแบบนี้นะครับ รากเขาเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม หัวนี้หัวใหญ่นะครับ อ่านี่ <laughs> หัวนี้คงหักไม่ได้นะครับเพราะว่าหัวเขาใหญ่อันนี้ครับต้น เอาหัวเล็กๆหักดูนะครับอ่าชิ้นนี้หัวเล็กนะครับ เดี๋ยวจะจะหักชิ้นนี้ดูนะครับท่านผู้ชม หัวเขาก็ยังสดอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าเขาฝ่อแล้วแต่ว่า อ่าเขาเขาจะงอกอีกรอบมือนะครับท่านผู้ชมถ้ากลางกลางกลางเดือนสิงหาเขาก็จะฝ่อหมดเลยนะครับ เป็นช่วงเลยเลยฤดูของหัวว่านเขาจะฝ่อหมดเลยนะครับท่านผู้ชม จะจะหัก หักให้ชมนะครับ อ่ะนี่นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่นะครับ เขาจะมียางยางยืดออกมาเหมือนใยบัวนะครับท่านผู้ชม นะครับอ่านี่ นะครับ ส่วนสีเขา ปกติเขาจะสีขาวนะครับท่านผู้ชมอ่านี้ อันนี้คือหัวเขาฝ่อแล้วนะครับนี่นะครับฝ่อนิ่มนิ่มแล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่า อ่าเขาจะงอกหรือเปล่านะครับก็คือหัวเขากำลังจะฝ่อนะครับท่านผู้ชมนะครับ หลังจากนั้นก็ชิมนะครับ ขมเผ็ดนะครับท่านผู้ชม คือคือยุคปัจจุบัน <laughs> เรามียายาแก้เหนื่อยเยอะนะครับ ก็คือว่านว่านว่านก็เริ่มเริ่มจะเลือนลางหายไปจากชีวิตประจำวันของ ท่านผู้ชมในปัจจุบันนะครับเพราะว่า ยาแผนปัจจุบันยาแผนปัจจุบันที่ให้ประโยชน์ ต่างๆนะครับส่วนว่านว่านก็จะเริ่ม เริ่มจะลืมเลือนไปเลยนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมที่ยัง รักษาว่านสมุนไพรต่างๆอยู่นะครับ ว่านม้าฮ้อนะครับเป็นว่าน ทางด้านกำลังนะครับลุงยาก็ขายอยู่นะครับที่ ต้นใหญ่มากเลย <laughs> ต้นละร้อยห้าสิบกระถางละร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็มีค่าจะส่งแปดสิบบาทนะครับ อ่าแต่ถ้า ถ้าท่านผู้ชมสั่งผมก็จะเอาต้น เอาต้นสั้นๆนะครับ ไม่ต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับ เพราะ การบรรจุภัณฑ์แล้วก็กล่องจะใช้กล่องยาวมากนะครับท่านผู้ชม อ่าถ้าจะส่งก็จะ อ่าคงจะเป็นต้นประมาณนี้นะครับนะครับ อ่าไม่ หัวเขาหัวเขาเริ่มโตแล้วครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เขาเริ่มสะสมแป้งไปที่หัวแล้วนะครับนี่นะครับ แล้วก็จะมีการแตกต้นต้นใหม่ขึ้นมาก็คือคือคือ อ่าแตกกอนั่นเองครับท่านผู้ชมเราเดือนนี้เดือนสิงหาแล้วนะครับ ก็จะมีเวลา อ่าสิงหา สิงหาอ่า สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาอ่ามีเวลาห้าเดือนนะครับท่านผู้ชมยังทันอยู่นะครับ นะครับ ประมาณก่อนกลางเดือนวันที่สิบ อ่าทักเข้ามาครับสำหรับว่านต่างๆว่านม้าฮ้อก็ดี ว่านปลาไหลใหญ่พญาว่าน เพชรกับ ว่านพัตบะ อ่าที่ที่มีเป็นหัวอย่างเดียวก็จะมีว่านพัตบะตอนนี้ที่เป็นหัวนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นต้นหมดเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่าขมิ้นทองขมิ้นทองขอทองแก้ที่เป็นต้นนะครับท่านผู้ชม อ่าว่านเสน่ห์ว่านรังจืด อ่าว่านรังจืดแล้วก็ว่าน อ่ามีมีมีหลายอย่างมากมายครับท่านผู้ชมนะครับ อ่าทักเข้ามานะครับที่ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ เก้า ห้า สาม หนึ่ง แปดนะครับเบอร์นี้เวลาเราเราพิมพ์เราเมมเบอร์ไลน์ไลน์ก็จะติดทันทีนะครับท่านผู้ชม สำหรับไลน์เดิมที่ใช้อ่า ไอ ดี พี ยู เอ็น วาย เอ หนึ่ง ห้า อย่าทักเข้ามาไลน์เดิมนะครับเพราะ อ่าเพราะไลน์เดิมอ่าโทรศัพท์เสียนะครับลุงยาเปิดไลน์ใหม่นะครับเปิดไลน์เบอร์ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ เก้า ห้า สาม หนึ่ง แปดนะครับ อ่ารูปโปรไฟล์ก็จะเหมือนไลน์เดิมทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวจะปลูกปลูกหนึ่งต้นนะครับ อันนี้เป็นหัวต้นตอเขานะครับหัวนี้ก็จะงอกงอกอีกอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อ่านี่ ก็คือหัวหัวเขาเริ่มโตขึ้นก็คือมีการสะสมแป้งที่หัวนะครับแล้วก็ จะมีการแทงแทงหน่อแทงหน่อออกมานะครับนี่นะครับท่านผู้ชม จะเริ่มเริ่มแทงหน่อ ก็คือเขาจะเริ่มกอขยายกอใหญ่ขึ้นนะครับ อ่าเพาะชำในกระถางไว้สิบวันลุงยาก็จะปลูกปลูกลงดินเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ยังทักซื้อเข้ามาเรื่อยๆนะครับปลูกลงดินแล้วลุงยาก็ขุดให้ได้นะครับท่านผู้ชม <laughs> ขุดช้ำไว้กระถางสักสามวันแล้วก็จะส่งนะครับ เพื่ออรากเวลารากเขาขาดไว้ เราเราต้องพักไว้สามสี่วันนะครับเพื่อ ปรับปรับสภาพของต้นของรากเขานะครับถ้าขุดออกมาแล้วส่งเลยต้น เวลาจะถึงผู้รับเขาก็จะเหี่ยวนะครับ หลังว่าจากวันที่ยี่สิบแล้วท่านผู้ชมจะรับว่านก็ สั่งเข้ามาก่อนลุงยาก็จะขุดใส่กระถางเอาไว้หนึ่งสัปดาห์นะครับแล้วจะจัดส่งนะครับ เพื่อพักต้นเขานะครับไม่ให้ต้นเขาเหี่ยวนะครับ อ่ะนี่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ว่านม้าห่อนะครับใบเขียวทั้งต้นแล้วก็ใต้ใบไม่มีขนอ่อนนุ่มมือไม่มีขนอ่อนนะครับ อ่าช่วงแรกๆของว่านม้าห่อเวลาแตก แตกแขนงออกมาก็คือใบใบยังไม่ยังไม่ยังไม่โผล่นะครับก็คือเป็นยอดออกมา อ่า ก้านก้านลำต้นเขาจะออกสีน้ำตาลนะครับออกสีน้ำตาลอันนี้นะครับก็คือก้าน ก้านแรกของเขาที่โผล่ขึ้นมานะครับ อ่าแล้วเมื่อก้านอ่า ลุงยาขอเรียกเขาว่าอ่าก้านใบนะครับเมื่อก้านที่สามที่สี่โผล่ เขาก็จะเขียวทั้งต้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่าใบ เล็กเรียวแหลมเหมือนหอกเหมือนดาบนะครับท่านผู้ชมผิดกับว่านปลาไหลใหญ่ ถ้าว่านปลาไหลใหญ่ใบเขาจะใหญ่นะครับใบจะใหญ่ว่านปลาไหลจะใหญ่กับว่านนางคำใบจะคล้ายๆกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ครับไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ไม่จัดส่งนะครับ <laughs> เพราะว่าต้องใช้กล่องอย่างอย่างอย่างยาวเลยแต่ถ้าท่านผู้ชมจะรับ อ่าก็ต้องคิดค่าจัดส่งอีกราคาหนึ่งนะครับค่ากล่องค่าจัดส่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ